สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุในบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ แสรนู่นมันเมียนตึ เมียนแต่แสรนี่ <laughs> บรรยากาศยามเช้าพี่น้องใส่บาตรเสร็จพาพี่น้องชมทุ่ง <laughs> ทุ่งรวงข้าว ตอนนี้ข้าวถูกเกี่ยวไปหมดแล้ว เขาปล่อยน้ำมาเตรียมกักน้ำ ได้ข่าวว่าปีนี้น้ำมาเยอะ พายุมาติดๆ กัน น้ำในอ่างมีเยอะ น้ำในท้องทุ่งนาที่ระบายก็มีเยอะ เขาก็เลยประกาศให้ทำนาปรังพี่น้อง เมื่อได้ทำนาปรังนะ เขาก็เลยเตรียมหมัก หมักซังข้าว หมักฟาง ถ้าฟางเปื่อยเนี่ย หมักเฉยๆ เนี่ย ถ้าใส่น้ำยาหมัก ทำให้เกิดปุ๋ย โอ้ นาแปลงนี้จะเป็นนาที่งาม แต่ฝั่งนู้นเขาไม่ปิดคันนา น้ำมาเยอะอยู่ แต่ว่าเขาไม่ปิดคันนา แทนที่จะได้ปุ๋ย แต่เขาก็ปล่อยผ่านมาตก มีแต่นาแปลงนี้ที่ได้รับ ส่วนข้าวมะลิหนัก ข้าวมะลิ คค 105 ก็ยังเขียว <laughs> ยังเขียวชอุ่มอยู่ในพี่น้องนะ ออกรวงใส่เมล็ดแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาสุก น่าจะประมาณ ประมาณวันนี้วันที่ 26 ไม่ต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยแหละประมาณไม่ถึงกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ยประมาณวันที่ 10 ไม่เกินวันที่ 10 เนี่ยข้าวหนักก็จะ เริ่มถูกเก็บเกี่ยวแล้วนะพี่น้องไวไหมวันเวลาผ่านไปไวๆอุปลาปลาใน ปลาหมอแหวกว่ายเยอะเลย ปลาหมอ แหวกว่ายมาตามท่อมาจากท้องไร่ท้องนาเนี่ยเยอะเลยเนี่ยเป็นสิบสิบตัวพี่น้อง เดี๋ยวก็โน่นต้องบินลง กระชังของชาวบ้านแล้วนะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้มาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ สะสมวันละเล็กวันละน้อยด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนะแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ